ณมุมหนึ่งของโรงเรียนเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านมาหลายสิบปี มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาถึง ห้องเรียนที่ถูกทิ้งร้างห้องนั้นอยู่สุดทางเดินชั้น3มืดทึมและปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนาไม่มีใครกล้าเฉียดกรายเข้าไปนอกจากภารโรงที่ต้องทำความสะอาดตามหน้าที่ แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าไม่มีใครเคยเรียนหรือใช้ห้องนั้นมานานแสนนาน มิ่งขวัญเด็กสาวผู้รักการอ่านและไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ได้ท้าทายเพื่อนๆว่าจะเข้าไปพิสูจน์ความจริงของห้องนั้นในคืนเดือนมืด เธอแอบย่องเข้าไปในโรงเรียนตอนเที่ยงคืน ไฟฉายส่องนำทางผ่านโถงทางเดินที่มืดมิด เสียงลมพัดหวีดหวิวดูเหมือนจะกระซิบข้างหูตลอดเวลา เมื่อถึงหน้าห้องเรียนร้างประตูไม้เก่าๆส่งเสียงเอียดอาร์ตราวกับจะเตือนให้ถอยไป เธอก้าวเข้าไปในห้องกลิ่นอับชื้นและฝุ่นคละคลุ้งห้องนั้นเล็กกว่าที่คิดมีโต๊ะเก้าอี้ไม้เก่าๆวางเรียงรายปกคลุมด้วยผ้าขาวขนาดใหญ่ดูเหมือนร่างคนที่นั่งอยู่มิ่งขวัญหัวเราะในใจเธอรู้ว่านั่นเป็นแค่ของเก่าที่วางทิ้งไว้ ในขณะที่เธอกำลังก้าวเข้าไปสำรวจลึกขึ้น แสงไฟฉายก็กระพริบแปลกๆทันใดนั้นมีเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหูว่าเธอมาทำอะไรที่นี่มิ่งขวัญสะดุ้งตัวโยนหันซ้ายขวาแต่ไม่เอ